แหมสาวน้อยผู้ไม่ค่อยมีรอยยิ้มนะครับน้องจ๋าครับ ฉายาไอ้หน้ายากหรือเปล่าครับแหมครับ มาชมกันต่อครับอุ้ยหมิมเสิร์ฟสวยลิโบต้องช่วยยกไปบานุน้องไปตบโดนบล็อกเซฟได้เอารับกาฬสินธุ์วันนี้มีของแข็งแล้วน้องฝนแล้วลงชาแต่ยอดยังช่วยกันดีครับโคราชไอ้ไก่โอปอไหลหลังมาตบบอลบล็อกเซฟได้อุ้มหมิมยังเหนียวอยู่ชมพู่ยกมาให้ไก่น้องจ๋ายิงเกี่ยวได้หรือเปล่าไม่ได้งัดได้เหลือหนึ่งจังหวะอุ้มหมิมสาดเข้าไป น้องออยเก็บสวยๆโอปอให้ไก่บอลสั้นผลักบอลเข้าไปยังเหนียวอยู่แม่วันนี้ไก่ตบตุ้มเดียวยังไงโอ้โหสู้กันมาเซตแรกตุ้มเดียวเซฟอยู่กาฬสินธุ์ให้ไกล โอ้โหยังไงหัวเสาผลักบอลเข้าไปโดนบล็อก จะหมดลมอยู่แล้วตุ้มเดียวจะหมดลมอยู่แล้วตุ้มเดียวโดนบล็อกอีกแล้วอ้าวเฮ้ยแม่มันเหลือเก่งตุ้มเดียวกีตาร์ เป็นกีตาร์ครับโอ้โห มันเหลือเกินครับกีตาร์